ท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่วัดพระวรราชาทินัดดามาตุที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ที่วัดนี้นะคะเขาเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนา พัฒนาชุมชนระดับตำบลค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีการเอามื้อสามัคคีกันค่ะ มีการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างทำนา แล้วก็มีการปั้นดินค่ะ เพื่อที่จะสร้างบ้านดินด้วย และที่สำคัญนะคะ วันนี้เอามื้อสามัคคีปลูกต้นรวงผึ้งกันค่ะ วัดนี้อยู่ในโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชน วันนี้นะคะเรานัดหมายกับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญเอาไว้นะคะ จะมาเอามื้อสามัคคี และจะมากราบท่านเจ้าคุณด้วยค่ะ ท่านอธิบดีคะทำไมพามาเยี่ยมชมที่วัดนี้ล่ะคะ
วัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญยิ่งนะเพราะว่าท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสเนี่ยท่านสนองพระราโชบายด้วยการนำพื้นที่ของวัดจำนวน50กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
มอบให้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนำมาขับเคลื่อนในการน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาที่สำคัญที่สุดท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านเอาจริงเอาจังมากนะครับนอกจากจะสนับสนุนเรื่องของที่ดินแล้วเนี่ยนะครับยังเรื่องของลูกศิษย์ลูกหาที่จะช่วยดูแลเพื่อทำให้ที่ดินแปลงโคกหนองนาของวัดเนี่ยนะครับกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญยิ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็วัดนี้ก็เป็นวัดแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะที่เข้ามาร่วมทำให้ภาพที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงอยากเห็นเนี่ยก็คือว่า ทั้งผู้นำศาสนาทั้งราชการทั้งพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการที่จะดูแลชุมชนของตัวเองให้มีความเข้มแข็งนะครับที่สำคัญเป็นแห่งแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์เลย
ตามหลักบวรเลย
ครับใช่ครับมีทั้งพี่น้องประชาชนคือบ้านนะครับภาคธุรกิจภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราชการเช่นกรมการพัฒนาชุมชนวแหวนเนี่ยก็คือวัดนะครับนะบวรบ้านวัดราชการนะครับเดี๋ยวผมพาคุณกุ้งไปกราบท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสนะ
นมัสการพระภาวนามังคลาจารย์ ท่านเจ้าคุณคะท่านอธิบดีพามาเยี่ยมชมที่นี่บอกว่าวัดนี้เนี่ยเข้าโครงการโคกหนองนาด้วย
ขอเจริญพรท่านทั้งสอง จริงๆก็ตั้งใจไว้นานแล้ว ถือว่าเป็นบุญของวัดแล้วก็เป็นบุญของประชาชนญาติโยมที่อยู่ใกล้วัด เพราะว่าโคกหนองนาเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งของญาติโยมได้ จึงอยากเข้าโครงการ เมื่อท่านอธิบดีสนับสนุนงบประมาณมาก็เป็นที่ชื่นใจแล้วก็ดีใจของอาตมาภาพแล้วก็ญาติโยม
เวลาที่เขาเข้าโครงการเนี่ยก็จะมีการฝึกอบรมด้วยท่านอธิบดีบอกว่าต้องเรียนรู้มากมายนะคะ
ใช่ใช่
ที่วัดนี้ได้ส่งคนเข้าไปเรียนรู้ด้วยไหมคะ
ส่งลูกศิษย์ไป ให้เอกพจน์ผู้นอกไปเข้าร่วมอบรมเข้าโครงการ มีโครงการตัวนี้เกิดขึ้นมา ก็จะมีวิทยากรแล้วก็ญาติโยมเห็นจะได้เป็นรูปเป็นแบบ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ญาติโยมส่วนใหญ่กลับมาจากกรุงเทพมาอยู่ก็จะได้มีงานทำ มีการปลูกข้าวปลูกพืชปลูกอะไร ญาติโยมมาเห็นจะได้เป็นแนวคิดในการนำไปใช้
และที่สำคัญเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วย
เป็นโครงการที่ดีที่สุด ที่ญาติโยมแล้วก็ส่วนใหญ่ พุทธศาสนิกชนเริ่มมาขุดดินชาวบ้านก็ให้ความสนใจมาก เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สุดของในหลวงรัชกาลเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน
เดี๋ยววันนี้จะมีการเอามื้อสามัคคีด้วยนะคะเดี๋ยวท่านอธิบดีนะคะจะนำทีมแล้วก็มีจิตอาสามีชาวบ้านที่นี่เนี่ยมาร่วมกันเอามื้อสามัคคีด้วย
ครับ อาจารย์โก้อาจารย์นาก็มา
ใช่ค่ะอาจารย์โก้อาจารย์หนาก็มาด้วยกัน
ขับรถมาจากกรุงเทพเลยมาเอามือ
ท่านผู้ชมคะมาร่วมลงแปลงเอามื้อสามัคคีกันนะคะท่านเจ้าคุณคะแปลงตรงนี้นี่คือที่ดินของโซนไหนคะ
ที่ดินของวัดในพื้นที่ 15 ไร่ที่จัดเป็นโคกหนองนาของวัดพระวรราชาธินัดดามาตุ
หมายถึงว่าวัดนำพื้นดินแปลงนี้เนี่ยมาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนเลย
จ้ะเจริญพรเจ้า
วันนี้เราเอามื้อสามัคคีเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ก็มาทั้งพระทั้งโยมเนี่ยนะเราก็จะมาเอามือกันในเรื่องของการห่มดินในเรื่องของการปลูกต้นไม้ พื้นที่โคกหนองนาเราเนี่ยนะมันจะต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักความสามัคคีการเอามือนี่ก็เป็นเครื่องมือที่จะทำให้คนเนี่ยมาช่วยกันแล้วก็มีความรักความเอื้ออาทรอย่างที่คุณกุ้งบอกว่าพื้นที่นี้จะกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยศูนย์เรียนรู้ก็จะมีฐานเรียนรู้ต่างๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ย9ฐานเช่นเรื่องฐานเรียนรู้หัวคะนาทองคำ
ค่ะ ค่ะ
มีเรื่องของการปลูกไม้5ระดับเรื่องของการปลูกต้นไม้ที่ทำให้เกิดรายได้หัวคะนาทองคำก็จะเป็นจุดที่ทำให้คนเนี่ยมาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องของการใช้ประโยชน์ในที่ดินตรงตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา
ค่ะ
เรื่องของการบำรุงดินโดยไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีวิธีการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะ ทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติ เช่นไส้เดือนจุลินทรีย์แล้วก็ทำให้ดินดี ฐานเรียนรู้เรื่องของพลังงานนะคนมีไฟสอนให้คนเนี่ยรู้จักใช้พลังงานหมุนเวียน รู้จักในเรื่องของการเอาวัสดุทางการเกษตรที่เหลือใช้ทำให้เกิดเป็นเชื้อเพลิง
การขับเคลื่อนพื้นที่ตรงนี้นะคะ เรื่องของโคกหนองนาเนี่ยพจ.พัฒนาจังหวัดก็จะมีบทบาทสำคัญทีเดียว
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านกฤษคงเมืองนะคะ ซึ่งท่านได้รับมอบอำนาจจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนมา แล้วก็ให้พัฒนาชุมชนทำนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของเราเราก็ประสาน7ภาคีค่ะ ทุกภาคีที่มีในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ภาพที่เห็นในวันนี้นะคะ เราเพิ่งเริ่มเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมานี่เอง เราได้นำนโยบายของท่านอธิบดีมาขับเคลื่อนในพื้นที่ อนาคตในเร็ววันนี้นะคะ ศูนย์ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่จะฝึกคน
สุดท้ายค่ะท่านอธิบดีคะต้องการเห็นศูนย์เรียนรู้นี้เป็นยังไงคะ
ทุกแปลงของโคกหนองนาในประเทศเราเนี่ยนะซึ่งตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยน้อมนำมาขับเคลื่อนเนี่ยมากกว่า 50,000 แปลง 50,000 พื้นที่นะ
ค่ะ
ที่นี่ก็มี 1,071 แปลงด้วยกัน ทุกแปลงเนี่ยรวมทั้งแปลงนี้ที่เราอยู่ด้วยเนี่ยจะเป็นศูนย์เรียนรู้ หลักการสำคัญในการขับเคลื่อนเนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่คน
ค่ะ
คนต้องมีความรู้มีความเข้าใจเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจในเรื่องของทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีมากกว่า 40 ทฤษฎี เข้าใจพระราโชบายแนวทางในเรื่องของการประยุกต์ทฤษฎีใหม่มาสู่โคกหนองนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำได้จริงนะเราเน้นที่คนต้องมีความรู้เสร็จแล้วเราเน้นที่ว่าจะเอาศูนย์เรียนรู้ทั้ง
ค่ะ
50,000 กว่าแปลงเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับเป็นศูนย์กลางที่จะรองรับผู้คนที่ต้องการศึกษาหาความรู้เป็นการขยายองค์ความรู้เนี่ยไปสู่พี่น้องประชาชนครัวเรือนอื่นๆที่ยังมาทีหลังก็แล้วกันนะเพื่อเอาสิ่งที่มีคุณค่าไปช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวตัวเองเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยมอย่างยั่งยืน แล้วในขณะเดียวกันก็สิ่งที่เป็นหัวใจของเรื่องโคกหนองนาเนี่ยคือทำให้เกิดสังคมเอื้ออาทรนะครับรู้จักแบ่งปันทำบุญทำทานรู้จักในการที่จะเอามือสามัคคีช่วยเหลือกันไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้แล้วก็ที่อื่นๆที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ขับเคลื่อนร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ภาคีเครือข่าย
ค่ะ และท่านผู้ชมคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะวัดพระวรราชาธินัดดามาตุนะคะของท่านเจ้าคุณเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนตรงนี้ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้เพื่อชุมชนเพื่อสังคมนะคะวันนี้กราบนมัสการค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือสิ่งดีๆที่เราพามาชมกันนะคะหมดเวลาแล้วนะคะเราทุกคนลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ